สบายจิตสบายใจกันได้ <laughs> แล้วหรือยังตลาดหุ้นไทยหรือว่าคุณบูมมองอย่างไรฮะ
ครับก็ต้องบอกว่าเราลงกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับเมื่อสัปดาห์ก่อนก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยทั้งสัญญาณทางเทคนิคก็ส่งสัญญาณ rebound เพื่อนบ้าน rebound ด้วยนะครับแล้วก็ปัจจัยบวกเริ่มกลับเข้ามาสนับสนุนนะครับวันนี้ก็คือ
ค่ะ
มีทั้งดาวโจนส์ปรับตัวขึ้นนะครับราคาน้ำมันก็เริ่มขึ้นมาอ่อนๆนะครับธนาคารกลางของจีนก็มีมติคงอัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับ ก็เป็นช่วงหนุนเลยส่วนประเด็นลบเนี่ยวันนี้ยังแทบไม่มีนะครับก็เลยทำให้ ตลาดบ้านเราเนี่ยมัน rebound กลับขึ้นมาได้ค่อนข้างแรงกันประมาณ 1% นะครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างนี้เนี่ยเราก็กลยุทธ์เนี่ยเราก็มองว่าวันนี้ก็มีโอกาสยืนในแดนบวกได้ต่อเนื่องนะครับ
ครับ
แต่ส่วนจะเป็นกลุ่มไหน
เดี๋
สักครู่หนึ่งนะครับถ้าเป็น
ยวคุณบูมผมขออนุญาตถามอย่างนี้ในมุมคิดของคุณบูมเรื่องของความกังวลระหว่าง
ครับ
อิสราเอลแล้วก็อิหร่านตอนนี้เนี่ย มันอยู่ในมุมไหนครับคือมันจางหายไปเลยไหมหรือว่ายังคลุกรุ่นอยู่หรือว่าเป็นยังไงในมุมคิดของคุณบูมณขณะนี้
ครับในมุมมองผมเนี่ยยังมองว่าที่เราไปหาข้อมูลเนี่ยก็คือปกติเนี่ยอิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยเวลาเขาทำสงครามกันเนี่ย จะเป็นสงครามตัวแทน ตลอดนะครับจะไม่เคย
ส่วนใหญ่ ครับ
สู้รบกันตรงๆแต่รอบนี้มันเริ่มมีการสู้รบกันตรงๆนะครับก็เลย
ค่ะ
อิสราเอล ฆ่าเขาเรียกว่าโจมตีสถานทูตอิหร่านในซีเรียใช่ไหมครับอิหร่านก็เอาคืนปุ๊บ อันนี้ก็มีแนวโน้มที่ยังคุกรุ่นอยู่นะครับเพราะอย่างช่วงวันศุกร์ตอนเช้าเนี่ยทาง ข่าวก็คือทางอิสราเอลเนี่ยมีการยิงพวกโจมตีอิหร่านอิหร่านก็บอกโอ๊ยไม่มีนะอันนี้เนี่ย ก็คือยังไม่มีฝ่ายใดสามารถพิสูจน์ได้นะครับแต่อย่างที่บอกคือปกติไม่เคยโจมตีตรงกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเริ่มโจมตีตรงกันเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการหยามหน้ามากกว่านะครับทำให้ในอนาคตเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกันเพราะถ้าเขาตอนเขาเปิดฉากโจมตีของช่วงสงกรานต์เนี่ยเขาไม่พูดอะไรเลย แค่บอกว่าเตรียมที่จะตอบโต้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเรายังให้น้ำหนักว่ามันยังมีความคุกรุ่นอยู่ ภายในเดือนนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเริ่มผ่านไปหลายๆสัปดาห์หลายวันเนี่ยความคุกรุ่นก็มีโอกาสที่จะ เรียกว่าชะลอลงหรือน้อยลงนะครับ
ครับก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม
ช่วงนี้ยังต้องจับตากันอยู่ใช่
ครับผมก็คือว่าการเผชิญหน้ากันระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านที่คุณมุมมองภาพเนี่ยน่าที่จะ ยังไม่ได้มีอะไร ที่เป็นความขัดแย้งที่ความน่ากลัวมากขึ้นแต่ก็จะกลับไปเหมือนเดิมก็คือใช้สงครามตัวแทนเหมือนเดิมถูกไหมฮะ คุณบูม
ก็มีอย่างนั้นด้วยนะครับแต่ว่าก็มีโอกาสที่จะคุกรุ่นเพิ่มนะครับแต่ถ้าผ่านเดือนเมษาไปอันเนี้ยมีโอกาสที่จะกลับไปเป็นสงครามตัวแทนเหมือนเดิมแล้วก็ลดดีกรีความร้อนแรงลงครับ
โอเค ครับครับครับเอาล่ะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าดูภาพตรงนี้แล้วเนี่ยคุณบูมเอากรอบแนวรับแนวต้าน
ค่ะ
SET ก่อน ควรจะอยู่ที่เท่าไหร่อย่างไรครับเพราะว่าเราหลุด 1,350 ลงมา
ครับก็สำหรับ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับเรามอง 1,335 เป็นแนวรับนะครับก็คือเป็นราคาปิดของเมื่อวันศุกร์นะครับ 1335 โดยประมาณแล้วก็แนวต้านมี 1350 นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพอมันเสียทรงเนี่ยทำให้หุ้นหลายๆกลุ่มอาจจะต้องตั้งฐานใหม่อีกทีหนึ่งก่อนที่จะเริ่มปรับตัวขึ้นนะครับก็แนะนำหุ้นที่มี ประเด็นบวกเฉพาะตัวมากกว่านะครับสำหรับช่วงนี้ครับ
ครับผมหุ้นไหนอย่างไรฮะหลบภัยหน่อย
ค่ะ
ครับผมก็ตัวที่เราชื่นชอบจะเป็นปตท.สผ.นะครับเพราะว่าเวลาเขาขัดแย้งกันหรือมีสงครามเนี่ยปกติสินทรัพย์2ชนิดที่ขึ้นเวลามีสงครามคือ1ทองคำนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็
อืม
เป็นของน้ำมันนะครับเพราะว่าตัวน้ำมันเนี่ย พออิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยตรงนั้นมันเป็นจุดตะวันออกกลางนะครับมีเรื่องของการขนส่งด้วยทำให้ เวลา ยิงกันเนี่ยราคาน้ำมันก็มีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นต่อได้นะครับแม้ว่าตอนนี้จะเริ่มกลับมาพักฐานก็ถ้ามีความรุนแรงเพิ่มเติมน้ำมัน จะเป็นตัวเด่นขึ้นมานะครับก็เป็นตัวหนุนต่อปตท.สผ.นะครับ
ค่ะ
ครับผมอ่ะตอนปตท.สผ.ตอนนี้อยู่ 159.50 บาท
ครับก็
ครับบูมให้กรอบการลงทุนอย่างไรฮะ
ครับ ครับแนวรับให้ 157.5 นะครับแนวต้านมี 163 ครับก็
ครับ
เรียกว่าเล่นในกรอบตรงนี้ไปก่อนนะครับแต่ถ้ามีการยิงตุ้มตามกัน แล้วราคาน้ำมันปรับตัวเพิ่มขึ้นไฮเดิม 165 นี่เอาไม่อยู่แน่นอนนะครับอาจจะมองไปที่ 170 ครับ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะนะฮะ upside ก็คือตุ้มตามนั่นแหละนะครับ โอเคปตท.สผ.ตัวแรกครับอีกตัวหนึ่งครับ
อีกตัวหนึ่งเราชอบตัว BEM นะครับก็คือเป็น domestic play ไปเลยนะครับก็คือไม่ว่าตลาดโลกจะเกิดอะไรขึ้นตัว BEM เนี่ยเขาก็ยังได้ผลบวกอยู่นะครับจากเรื่องของ organic growth ของเขาก็คือ การเปิด One Bangkok นะครับการเปิดสถานที่ต่างๆในรถไฟสายสีน้ำเงินนะครับส่วนปีหน้าเนี่ยสายสีส้ม ก็มีโอกาสที่ตอนนี้ก่อสร้างไปแล้วเสร็จ เหลือเรื่องวางระบบนะครับปีหน้าก็น่าจะเริ่มฟีดคนเข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับรวมถึงส้มตะวันตกที่มีปัญหากันอยู่อันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้เขาเรียกว่าได้รับ ชนะประมูลการก่อสร้างด้วยนะครับถ้าชนะอีกเขาก็ได้สายสีส้มทั้งเส้นเลยนะครับ
กลับผมอ่ะฮะก็ถือว่ามีข่าวที่จะเป็นบวกรอข้างหน้านั่นแหละนะครับ
ค่ะ
แนวรับแนวต้าน BM ให้ไว้ยังไงฮะ
ครับ BM แนวรับให้ไว้ที่ 7.9 นะครับแนวต้านมี 8.5 ครับ
ครับ
ถ้าย่อลงมาเป็นจังหวะสะสมได้ครับ
นะครับเอาเชิญครับพี่มนต์ครับ
ค่ะก็นักลงทุนถามมาตัวแรกเลยนะคะ LH ค่ะ
LH นะครับ
ค่ะ
LH ก็จริงๆเรามองได้ผลบวกจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐด้วยนะครับแต่ว่า
ค่ะ
กราฟเนี่ยเวลาเด้งเนี่ย LH เขาจะค่อนข้างนิ่งเพราะว่าเขามีพอร์ตในส่วนของ Recurring หรือพวกโรงแรมเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะกว่าตัวอื่นนะครับของ LH แนวรับให้7.10 บาทแนวต้านมี7.80 บาทนะครับ
ค่ะแล้วก็ตัวของ BCH ค่ะ
BCH นะครับ BCH ก็ยังอ่อนตัวลงนะครับก็กลุ่มโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เหมือนจะยัง ถูกกดดันนะครับเพราะว่าของเขาจริงๆเนี่ย high season เขาต้องเป็นไตรมาส 3นะครับที่เป็น
อืม
เรียกว่าฤดูฝนอันนี้ยังเป็นฤดูร้อนอยู่
ค่ะ
นะครับก็ทำให้ของเขาเนี่ยยังซึมตัวลงนะครับหรือว่าผู้ป่วยต่างชาติเนี่ยพวกประเทศน้ำมันตอนนี้ก็เริ่มได้รับเงินลดลงด้วยเห็นล่าสุดเหมือนคูเวตจะมีการบอกว่าการที่เข้ามารักษาในประเทศไทยเนี่ยเราจะมาเบิกเนี่ยอาจจะทำได้ลดลงนะครับเหมือนประเทศเขาเริ่มไม่อนุมัตินะครับนี่ก็เป็นประเด็นลบต่อผู้ป่วยต่างชาติที่จะเข้ามาในโรงพยาบาลเราเพิ่มเติมด้วย
ค่ะ คุณบูมและช่วงนี้ค่ะที่มีงบของหุ้นแบงค์ทยอยออกมาแล้วเนี่ยคุณบูมยังมองว่ายังมีแบงค์ตัวไหนที่ยังพอน่าสนใจบ้างคะ
สำหรับกลุ่มแบงค์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เช้าวันนี้ K-Bank ก็เกินคาดนะ K-Bank กลับ
อ่า ใช่ค่ะ
ครับก็กลุ่มแบงค์ที่ได้ประโยชน์เนี่ยเรามองเป็นตัวพวก เช่าซื้อมากกว่านะครับพวก
ค่ะ
Tisco กับ KKP นะครับเพราะว่าการที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงอาจจะหลายฝ่ายจะมองว่าอย่างช้าก็ครึ่งปีหลังใช่ไหมครับก็ถ้าปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยพวก KKP หรือพวก Tisco เนี่ยต้นทุนเขาก็จะลดลงนะครับแต่ส่วนแบงก์ใหญ่เนี่ยตัว
ค่ะ
NIM ก็จะถูกกดดันแปลว่าแบงก์ใหญ่เนี่ยยัง rebound ได้จำกัดแต่ถ้าเป็นพวกเช่าซื้อเนี่ยจะออกมาดูโดดเด่นกว่าเราชอบตัว KKP ดูประกอบกับ ข่าวอื่นๆด้วยที่ก่อนหน้านี้มีข่าวลบลงมาค่อนข้างเยอะเลยทำให้เขา รับข่าวร้ายไปแล้วนะครับแล้วก็มีสัญญาณของการฟื้นตัวในเชิงเทคนิคด้วยนะครับ
ค่ะ อืม แล้วสัญญาณทางเทคนิคเป็นยังไงบ้างคะของ KKP
ครับก็แนวรับให้51บาทแนวต้านมี54-55บาทนะครับสำหรับตัว KKP
ค่ะแล้วก็ตัวของ Advance ล่ะคะ
Advance นะครับ Advance ก็ส่งสัญญาณ rebound ขึ้นมาเป็น V นะครับแนวต้านตอนนี้อยู่200ถึง204นะครับแนวรับให้197บาท196บาทนะครับ
ค่ะ AOT ค่ะ
AOT นะครับกลุ่มท่องเที่ยวตอนนี้ต้องบอกว่ามีแรงขายออกมาต่อเนื่องนะครับเพราะว่าทุกคนรู้แล้วว่า ปีนี้นักท่องเที่ยวเนี่ย จะโตนะครับก็คือข่าวเนี่ยเล่นเก็งกำไรกันไปหมดแล้วก็พอมีข่าวรบปุ๊บมีแรงขายทันทีนะครับก็อย่าง
ค่ะ อืม
AOT ก็ลุ้นอย่าหลุด63บาทแนวต้านมี 65-66 นะครับ
ค่ะ CPO ค่ะ
CPO นะครับ CPO ก็ยังไซด์เวย์อยู่นะครับก็ rebound ขึ้นไปก็ติดแนวต้าน57บาทแนวรับมี53บาท50นะครับตัวนี้เราก็มองว่า ต้องรอแมคโครเขาย่อยโลตัสด้วยนะครับเพราะพอคอนโซลเนี่ยกำไรยังไม่โตขึ้นก็ยังไม่กลับมา ครับ
ค่ะ กราฟราคาพลังงานเป็นไงบ้าง
กัฟนะครับกัฟก็อ่อนตัวลง ก็หลักๆเลยช่วงนี้ต้องบอกว่าคนกังวลเรื่องของค่า FT ที่ภาครัฐบอก ช่วงเดือน 5 ถึงเดือน 8 ยังให้ค่า FT เท่ากัน 1-4 นะครับซึ่งปกติเนี่ยด้วยต้นทุนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยหลายๆฝ่ายคาดว่าค่า FT จะปรับตัวขึ้นอันนั้นเป็นประเด็นแรกนะครับส่วนประเด็นที่2เนี่ยก็คืออัตราผลตอบแทนพันธบัตร
ค่ะ
รัฐบาลไทยอายุ 10 ปีเนี่ยขึ้นจาก 2.5% ตอนต้นเดือนนะครับตอนนี้มาอยู่ประมาณ 2.7 คนก็มองว่ากลุ่มโรงไฟฟ้าส่วนใหญ่ทำตัวเป็น เหมือนพันธบัตรนะครับรายได้สม่ำเสมอจ่ายปันผลสม่ำเสมอพออัตราผลตอบแทนมันปรับตัวขึ้นหรือตัว discount rate ปรับตัวขึ้นเนี่ยก็ทำให้มูลค่าโดยรวมเนี่ยปรับตัวลงนะครับก็เลยกดดันต่อหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าถ้าไปสังเกตเนี่ย GPSC
ค่ะ
EA BGRIM โดนหมดเลยนะครับ
อืม
ช่วงนี้ก็ต้องอาจจะต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับอย่าง กราฟให้แนวต้าน 42 บาทแนวรับ 39 บาทถ้าหลุด 39 แนะนำ Wait and See ก่อนนะครับ
ค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะ BJC ค่ะ
BJC นะครับ BJC ยังไซด์เวย์ออกด้านข้าง นะครับก็ยังไม่ได้เห็นสัญญาณการฟื้นตัวนะครับหรือแผนการ list ตัว Big C ก็ยังเหมือนยังเลื่อนออกไปอยู่นะครับก็ยังไม่เห็น catalyst ใหม่ๆแนวรับ 24 บาทแนวต้านมี 25.5 นะครับ
ค่ะและในส่วนของ CBG ล่ะคะ
CBG นะครับ
ค่ะ
CBG ก็จริงๆเป็นได้ผลบวกตาม ฤดูร้อนด้วยนะครับคนร้อนเพิ่มก็มีการดื่มเครื่องดื่ม
ค่ะ
เพิ่มขึ้นด้วยนะครับอันนี้เราก็มองว่าน่าจะมีโอกาสลุ้น rebound ได้นะครับดูจากเทคนิคประกอบด้วยแนวต้านมี 65.5 แล้วก็อีกแนวหนึ่งอยู่ 69 บาทแนวรับให้ 63 บาทนะครับ
ค่ะไอตัวโคโคโคล่ะคะถ้าเป็นอืม
โคโคโค่นะครับโคโคโค่ถือว่าค่อนข้างสวยขึ้นมาแล้วสร้างฐานในระดับสูงได้ประมาณเดือนครึ่งแล้วนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ต้องผ่านแนวต้านที่ 11.5 ไปให้ได้นะครับถ้าผ่านไปได้ถึงจะเริ่มปรับเป็นขาขึ้นได้แรงขึ้นนะครับถ้ายังผ่านไม่ได้ก็เล่นในกรอบ 10.5 ถึง 11.5 ไปก่อนครับ
ค่ะแล้วก็มีตัวของ SISB ค่ะ โรงเรียนนานาชาติ
SISB นะครับ SISB นี่ถือว่าในเชิงพื้นฐานถือว่าค่อนข้างดีเพราะว่าเขามี
ค่ะ
ขยายโรงเรียนต่อเนื่องนะครับที่เขาขยายไปต่างจังหวัดเนี่ยก็ใกล้ที่จะ
ค่ะ
break even แล้วนะครับส่วนโรงเรียนในกรุงเทพเองเขาก็เตรียมขยายเพิ่มเติมด้วยนะครับหมายความว่าเปิดเฟสเพิ่มเติมเพราะว่านักเรียนเนี่ยเริ่มล้นแหละเขาก็เตรียมขยายทั้งนนทบุรีนนทบุรียังมีธนบุรีนะครับกับประชาอุทิศที่เขาเตรียมขยายเพิ่ม
ค่ะ
นะครับแต่ว่า
อืม
ด้วยราคาเนี่ยคือทุกคนรู้ว่าดีแล้วราคาก็ถือว่าขึ้นมาตอบรับข่าวไปพอสมควร นะครับตอนนี้ก็ เน้นต้องผ่านแนวต้าน 41 บาทให้ได้นะครับถ้าผ่านไม่ได้ก็ มีโอกาสอ่อนตัวลงต่อแนวรับอยู่ 37 บาทนะครับ
ค่ะอีกตัวหนึ่งค่ะสปาค่ะ
สปา นะครับสปาก็งบไตรมาส 1น่าจะ drop จากไตรมาส 4นะครับเพราะไตรมาส 4มี กับรายการของ loss carrying forward มาประมาณ50 ล้านที่เข้าไตรมาส 4ทำให้กำไรเนี่ยโตดีนะครับส่วนไตรมาส 1เนี่ยก็คือเรียกว่า บรรทัดสุดท้ายเนี่ยอาจจะต่ำกว่าไตรมาส 4แต่ถ้าดูเฉพาะเป็น normal profit เนี่ยน่าจะใกล้เคียงกันเพราะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเพิ่มขึ้นด้วยนะครับสปาเขาก็ รอบนี้ผู้บริหารก็เริ่ม aggressive มากขึ้นนะครับก็
ค่ะ
มีขยายโรงเรียนสอนนวดที่พญาไทด้วยเตรียมกลับมาเปิดสาขาแบบ aggressive เพิ่มนะครับก็คือมองว่า จุดต่ำสุดผ่านไปเรียบร้อยอันนี้น่าจะเป็นจังหวะเก็บเกี่ยวและรีบขยายสาขาเพื่อเก็บเกี่ยวนะครับแนวรับ 12.5 แนวต้านมี 13.5 นะครับ
ค่ะ
อืมอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณมากๆครับคุณบูมครับ
ครับ